จะเป็นอย่างนี้นะคะ ตัวคุม เป็นแบบนี้ค่ะ เราก็ทำเองได้เห็นไหมน้ำก็หยด น้ำหยดลงมา ใส่ในนี้ อันนี้มันเป็นผ้าร่มอะค่ะ ไม่เปียกนะ ข้างนอกไม่เปียกนะ แต่จับจับดูเนี่ยเย็นๆ ข้างในเปียก แต่มือเราไม่เปียกเห็นไหม ข้างในเย็น เมื่อกี้ล้าง ล้างไม่ถึงตรงนี้ นี่ก้มล้างตรงนี้ด้วย แอร์เรายังไม่ได้เปิด อีกหลายชั่วโมงกว่าจะเปิดก็ล้างทิ้งไว้เลย ล้างทิ้งไว้ออกไปไหนตอนไหนกลับมาเปิดก็โอเค นี่โอเค อันนี้เปิดไฟแล้ว พี่สนุกเปิดไฟแต่ว่าสับคัทเอาท์ไว้ ก็กลัวๆเหมือนกันในมีน้ำหยดเห็นไหม แล้วข้างในมองไม่ค่อยเห็นนะ จะมีขี้ฝุ่นเดี๋ยวเอาน้ำฉีดเข้าไปข้างใน สเปรย์ฉีดเข้าไปข้างใน เดี๋ยวใช้ไอ้นี่หัว หัวฟู่มันเข้าไม่ถึง นี่ใช้หัวแหลมๆ ใช้ที่ฉีดแบบแหลมๆหน่อย เดี๋ยวส่องไฟดูซิ โอเค ขี้ฝุ่นที่มีเกาะ กลัวอะไรรู้ไหม กลัวเรื่องไฟดูด อย่างเดียว อันนี้ก็เรามีผ้ารองไม่ต้องกลัว นี่ค่ะ น้ำก็จะหยดลงมาอย่างนี้ เห็นไหม น้ำหยดลงมาใส่ผ้า มันก็จะเป็นอย่างนี้ มีเป็นสายเล็กๆ พี่สนุกขอฉีดก่อนนะคะ มาค่ะ แล้วก็ล้างตรงนี้ลงไป ก็ไม่มีคนถ่ายคลิปให้นะ มันก็จะลำบากหน่อยในการถือ เพราะมันต้องใช้มือพยุง เพราะน้ำมันหนักอะที่มืออะ น้ำประมาณหนึ่งลิตรได้อะ โอ้ย แล้วก็ต้องปั๊มอีก ก็เลยเห็นไหมที่มันแห้งๆน่ะ อันนี้คือทำไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ละแห้งแล้ว ได้กลิ่นสะอาดมาก มันจะมีน้ำ น้ำโฟม ค้างอยู่ตรงนี้เราก็ฉีดฉีดไปนะคะ นี่นี่ น่าจะช่างแอร์ล้างแล้วบอกว่าเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเขาทำแล้วไม่ระวังเห็นไหมเป็นรอยเป็นรูลงไปเลย มันบอบบางมากเด้อ เมื่อกี้ที่เราล้างนะ มองเห็นไหม น้ำหมด เดี๋ยวไปเติมน้ำก่อนนะคะนี่ดีอย่างหนึ่งคือ เราไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดหน้ากากออกอะเพราะว่าเราเห็นนะเห็นไหม รังรังผึ้งอะเขาเรียกอะไรไม่รู้ว่ามันมาถึงข้างล่างเลยเราก็คือบอกชะเง้อเอาไม่ต้องถอดให้ยุ่งยากเป็นผู้หญิงก็ล้างได้นะคะถ้าแบบนี้นะ ซื้อบันไดมาอันนึงคือซื้อบันไดมาอันนึงได้ค่าล้างแอร์ เอาค่าล้างแอร์หนึ่งครั้งมาซื้อบันไดได้อะบันไดก็คือเอาไว้ใช้ได้ตลอดเลย จนกว่าจะผุจะพัง ไม่ต้องไปจ้างเขาล้างแค่ตัดไฟตัดไฟก่อนนะคะอันนี้เดี๋ยวเราก็เอาผ้ามาเช็ด ดูดูคราบตรงนี้เห็นไหม นี่ ดำปีเลยเดี๋ยว ไม่ต้องกลัวมันเลอะเพราะว่าเรามีที่รองแล้วเป็นผู้หญิงก็ทำได้ค่ะประหยัดเงินด้วยทุกๆสามเดือนก็ล้างได้แต่ถ้าเราไปจ้างเขาทุกๆสามเดือนสามเดือนแป๊บเดียวนะวันเวลามันผ่านไปแป๊บเดียวเอง สามเดือนหนึ่งพันสามเดือนหนึ่งพันโอ้ยมันไอ้นี่เกินไปไหมอะไปซื้ออุปกรณ์เหรออะอุปกรณ์ให้ทั้งกระบอกฉีด ผ้ารองแอร์ผ้ารองล้างแอร์แล้วก็โฟมล้างแอร์พี่สโนให้ตีให้ไม่เกินหนึ่งห้าร้อยอะต่อครั้งนะคะไม่เกินห้าร้อยบันไดเราคือเราซื้อครั้งแรก ห้าร้อยนี่คือยังเหลือๆนะ เพราะว่ามันมันถูกมากอะ ลงทุนครั้งแรก ครั้งแรกบันไดด้วยบันไดด้วยอุปกรณ์ด้วยตีให้ลงทุนครั้งแรกห้าร้อยเออหนึ่งพันห้าร้อยนะตีแบบเน็ตๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะไรมาก ก็ลอกแท้ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะไรมากค่ะตีซะหนึ่งพันห้าร้อยแล้วครั้งต่อๆไปเราลงทุนไม่ถึงหนึ่งร้อยค่ะเพราะกระบอกกระบอกแรงดันอะเรา กระบอกแรงดันเราไอ้นี่แล้วไงกระบอกแรงดันเรา เราซื้อแล้วครั้งแรกก็ใช้ได้ตลอดจนกว่าจะพังจนกว่าจะทำหล่นแตก มันก็อยู่ได้หลายปีถ้าเราไม่ซุ่มซ่ามทำหล่นแตกนะบันไดก็อยู่ได้หลายปีค่ะถ้าเราไม่ไปทำมันหล่นแล้วขาแข้งขามันหักมันทนทนมาก แล้วครั้งที่สองเราก็ลงทุนไม่ถึงร้อยซื้อแค่น้ำยาแค่นั้นเองจบง่ายมาก แล้วเขาก็จะมีขาหย่อนลงมาแบบนี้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 เห็นไหมมีขาหย่อนลงมาค่ะ นี่ก็หาถังน้ำมารองข้างล่างแบบนี้ค่ะ ไม่มีอุปกรณ์แล้วก็พี่สโนใช้ตัวนี้ ใช้อันนี้นะคะ กระป๋องหนึ่งไม่กี่สิบเองไม่ถึงร้อยเนี่ยกลิ่นหอมๆดี แต่ยังไม่รู้ว่าเวลาเปิดแอร์มากลิ่นหอมเขาจะออกมาไหม เพราะว่าเราเอาน้ำล้างหลายรอบอะน้ำล้างสองรอบอะตัวรังผึ้งอะเขาเรียกอะไรไม่รู้นะพี่สโนเรียกรังผึ้งแล้วกันเนาะเรียกง่ายๆ แล้วก็ถอด อันนี้คือประมาณเศษเราใช้ไปเศษสองส่วนสามเศษสองส่วนสามนะคะ เหลืออีกหนึ่งส่วนเก็บไว้ เอาเก็บไว้ใช้ รอบหน้าก็อีกประมาณทักสามเดือนหกเดือนก็ล้างอีกสามเดือนก็ได้เพราะว่าเราล้างเองไม่ต้องเสียเงิน เนี่ยแล้วเราก็ถอดอันนี้ ถอดอันนี้ออกมาล้างกันมันตันนะคะ กันโฟมมันตันอยู่ข้างในเนาะเอาไปล้าง จะล้างยากพี่สโนทำยังไงรู้ไหมพี่สโนอมน้ำอมน้ำแล้วก็เอาปากเป่าเพื่อที่มันออกเพราะว่าเอาน้ำเอาน้ำฉีดลงไปรูมันเล็กมากมันอาจจะไม่ออกนึกออกไหมเราก็เอาอมน้ำแล้วก็ปากเป่า ปากเป่าน้ำลงไป จะได้สะอาด คือแล้วเราซื้อบันไดมาอันหนึ่งซื้อบันไดมาไว้ปีน เป็นผู้หญิงก็ทำได้ค่ะ บันไดเนี่ยพี่สโนซื้อไว้ พี่สโนเอาไว้ข้างนอกนะบันไดก็จะเคลอะๆหน่อยนะคะ ซื้อบันไดไว้ เอาไว้ปีนพี่สโนปีนเปลี่ยนหลอดฟงหลอดไฟเองนึกออกไหมเราอยู่บ้านนะเราไม่ได้อยู่แบบตามชนบทตามบ้านนอกที่แบบไปไหว้วานคนนู้นคนนี้มาปีนให้ได้ คนข้างบ้านมาปีนให้หน่อยไม่เสียตังค์อะไรเงี้ยเราไม่ได้อยู่แบบนั้นไงเราอยู่แบบว่าจะไปเรียกช่างเรียกอะไรมาก็ต้องเสียเงิน จะไปเรียกเพื่อนข้างบ้านมาก็เกรงใจเขาแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาปีนเป็นหรือเปล่านะพี่สโนก็เลยทำเองต่อท่อต่อต่อท่อน้ำอะค่ะ เอาเลื่อยเล็ก ซื้ออุปกรณ์ซื้อเลื่อยซื้ออะไรมาเลื่อยเองค่ะ อะไรที่มันไม่ยากเกินไปนะ ต่อท่อติดกาวเขาทำยังไงติดกาวยังไง เปิด เปิดดู YouTube เอาว่าเขาทำยังไง พี่สโนก็ทำเอง เปลี่ยนหลอดไฟก็ปีนเอาบันไดปีนเอง บันไดไปซื้อก็คือพันพันพันนิดๆ มีหลายขนาด มีหลายหลายความสูงแล้วก็หลายความแข็งแรงนะคะ บันไดนะ เราก็ซื้อซื้อบันไดเอามาไว้ปีน ปีนทำอะไรเอง ค่าช่างใช่ไหมช่างมาทำก็คือเจ็ดแปดร้อยนะ แค่ล้างแอร์ไม่เติมน้ำยาไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวกับน้ำยาแอร์เจ็ดแปดร้อยเราไปซื้อบันไดอันหนึ่งตีซะบันไดอ่ะพันหนึ่งแล้วกันไม่ต้องใหญ่มาก เอากระทัดรัดผู้หญิงยกได้ไม่เกะกะมีที่เก็บอะไรอย่างเงี้ย ก็ตีสักพันหนึ่งเท่ากับเราจ้างช่างล้างแอร์ได้หนึ่งครั้ง แล้วปีปีหนึ่งเราต้องจ้างล้างกี่รอบอะถ้าขี้ฝุ่นเยอะก็ต้องล้างหลายรอบ อันนี้พี่สโนหลายปีแล้วนะไม่ได้ล้างอะเพราะว่าไม่ค่อยได้เปิดพอมาเปิดแล้ว เด็กกระรอกเขาปีนขึ้นไปกระรอกเขาปีนขึ้นไปแล้วมันทำแบบว่า คือไปทำให้รังรังผึ้งข้างบนอะมันตันแล้วก็มีขี้ฝุ่นคือเหมือนเขาไปเหยียบบนนั้น แล้วก็ไปทั้งฉี่ทั้งเอือกระรอกซนอยู่แล้วเนี่ยเขาจะปีนแถวนี้ไหมอันนี้ก็คือรอยกระรอกแทะเนี่ยแทะหมด กระรอกเขาจะซนอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติเขาจะปีนขึ้นไปไปวิ่งบนนู้นเรียกลงมาก็ไม่ยอมลงวิ่งอยู่บนนู้นอะไปขี้ไปเยี่ยวทำให้มันตันพี่สนุก็เลยทำยังไงเปิด YouTube แล้วก็ล้างเอง แต่แต่ระวังเรื่องไฟแค่นั้นเองเราระวังเรื่องไฟช็อตเราก็ตัดคัทเอาท์สับคัทเอาท์เลยค่ะ สับคัทเอาท์แอร์แล้วก็สับคัทเอาท์ไอ้นี่ด้วย สับคัทเอาท์แอร์แล้วก็สับคัทเอาท์ไฟบ้านเลยจบ เนี่ยยังมีคราบอยู่นะ มีคราบขี้ฝุ่น เดี๋ยวเราต้องเอาน้ำมาฉีดล้างตรงนี้ เห็นไหมน้ำที่มันลงมาเมื่อกี้อะค่ะ มันยังมีแบบเป็นขี้โคลนขี้โคลน เราก็ล้างนี่ไม่ต้องกลัวมันเลอะ